เดินเที่ยวสวนสัตว์ กับไมดาริ่ง เสียดายขาตั้งกล้อง ตัวนี้มันบ่โอเคพี่น้องมันบ่ work เลย ตัวนี้มันไม่ work เลย คนหลายหลายพี่น้อง คนเยอะมาก เขาพาลูกพาหลานมาเที่ยวมาเล่นแนวใดก็บ่รู้ ยายบลก็สิแพนกล้องไปทั่วทีป อันนี้เขาขาย หนัง น้องเขาขายหนัง หนังหมี ขายหนังหมีไว้เป็นที่ระลึก
Det är ju en sån lång bro vi kan gå över sen, då ser vi säkert dem.
ไปขึ้นเขากลับคืนไปทางพูนบัดนี้พี่น้อง เมื่อยแล้วได้ ย่างมาเป็นชั่วโมงแล้วนี่ย่างเมื่อยแล้วพี่น้อง ยายบลเหนื่อยแล้ว
Vad är det för djur här inne, Felix?
คนเยอะมาก พาลูกพาเต้ามาเที่ยวเข็นกันจูงกันมาเนิดมานึง เกียกันแบกกัน Say hello ดิ
Hello.
Do you happy? ฮะ Happy with me,
Happy.
happy with me,
Happy with
happy with บน <laughs> Happy with บนพะนั้นแล้ววะ <laughs> มีการหยอกล้อเขาอีกด้วยพี่น้อง เห็ดลิงนะ เห็ดลิงใส่นะ ข้างล่างพี่น้องข้างล่าง ข้างล่าง <laughs> โอ้ยยายบนสิไปตัดต่อจังไดเนาะบัดนี้เนาะจะมาหลายคลิปแต่เนาะพี่น้องเอ้ย คือได้คือดีจังไดว่าไปไปไปฉันสิพาไปเที่ยวสวนสัตว์แล้วว่าซั่น พ่อใหญ่รู้นี่เอ้ย ฉันบ่เฮ็ดงานแล้วมื้อนี้พะนะ ฉันบ่เฮ็ดงานแล้วมื้อนี้ไปไปฉันสิพาไปเที่ยวสวนสัตว์แล้วว่าซั่น
Du, eller när jag var 4 var jag rädd för påfågel.
มื้ออื่นก็สิไปพุ่นเด้ ไปสวนสนุกนะคะพรุ่งนี้ ทางนั้นเป็นสนาม เป็นสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำพี่น้อง ข้างล่างบ้านพูน สระว่ายน้ำ ไปละเป็นอย่างละพี่น้อง
No.
Yeah.
Okay.
Why? Yeah. อากาศชิลมากเลยพี่น้อง บรรยากาศดีลมเย็นดีไม่ร้อนเลยวันนี้ ขนาดนี้แดดนี่พี่น้องใช่ปะ ขนาดมีแดดแต่ก็ยังแบบว่า อากาศอะเย็นดีน่ะ ถ่ายวิวดู รางรถไฟ ข้างล่างใต้สะพานพี่น้องใต้สะพานเป็นรางรถไฟ ไปพี่น้อง เราจะพาทัวร์ต่อ เบิ่งอยู่รถหลายๆบ่มีรถคือรถเจ้าของเลยเลี้ยวหาก็บ่พ้อตัวมันคันต่ำคัน น้อยหลายอ่ะ นาลิงข้ามข้ามเหี้ย
Yes. So.
เนี่ย แล้วสิกินน้ำ เดี๋ยวผัดว่า ออกมา